มีอะไรต้องพูดกันตรงๆ อย่าทำอะไรบ้าๆก่อนจะได้รับเอ้ยก่อนจะได้
ปั่นจักรยานเมื่อกี้เป็นยังไงบ้างครับ
นี่คนจะปั่นอยู่นี่ครับ
บอกได้คำเดียวครับว่า ไม่
ไม่อะไรครับ
ไม่ ไม่ปั่นอีกแล้ว
แดดไหมครับ
ก็เมื่อกี้ร้อนมากครับ
ใช่ครับแต่ก็
มาคอ แล้วเมื่อกี้รู้สึกหงุดหงิดมากนะถ้าผมเจอแบบนั้นนะ
จบใน
แม่งทิ้งแม่ง
inner มาจริง
จริง เป็นผมมาผมมาซบคนข้างๆดีกว่าอย่างเงี้ย
เฮ้ย
ครับ
สวัสดีครับ
นี่นะครับ อันนี้คือแบบ
โอ้กูไปละ
คนบอกแบบทางของเราครับทางสว่างให้กับเราครับ
ทางสวัสดิ์
สวัสดีครับ
ค่ะ ทำงานก่อนนะคะ
ต้องไปทำงานกันนะครับ ไหมครับทำไมครับ
เป็นไงบ้างครับเข้าซีนห้องด้วยกันครั้งแรก
โอ้ก็รู้สึกว่าดูดีชอบนะครับ
ก็ขอบคุณเขานะครับ ที่ให้ผมไปนอนห้องดีๆแบบเนี้ย
ไม่คิดจะมีคำขอบคุณที่ดีกว่านี้เลยอ่ะอุตส่าห์ให้นอนห้องดีๆราคาตั้งแพง แถมมีเตียงสองชั้นด้วย
แต่ได้นอนคนเดียวอ่ะไม่มีใครนอนด้วยนะ
แหมเดี๋ยวคนอื่นมานอนด้วยแล้วกัน ของผมห้องเนี้ย ให้ยืมชั่วคราว
แล้วเจ้าของห้องก็มานอนด้วยสิครับ
แต่ถ้าอยากนอนด้วยตลอดตลอดก็เป็นแฟนผมอยู่ เห็นไหมล่ะ
นอนก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ได้เหรอ
ฟ้าแต่งตัวแมทกับสถานที่สุดๆเลย ข้อควาย
คนนั้น
ฟ้า อุ้ยอย่าเก๊กสิอย่า
เดี๋ยวอันนี้คือวิดีโอเหรอครับ
ใช่ครับชื่อ
อ๋อวิดีโอวิดีโออ่ะสวัสดีครับผมโคนันเองครับเป็นเพื่อน อี คิว แล้วก็เดี๋ยวมาช่วย อี คิว ครับ
ครับ
สมรักโดนแน่
<laughs>
อ๋อ เอาเปียเอาจิ๊บเลยเอาจิ๊บเลยรูปหล่อจิ๊บจิ๊บ
ฮัลโหลครับพี่เอง ครับ
สวัสดีควายด้วย